สวัสดีครับอยู่กับร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์ครับพลังงานแสงอาทิตย์อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับมาติดตั้งปั๊ม1แรงนะครับ750วัตต์ยี่ห้อโจไดอีกเช่นเคยครับ วันนี้มาติดตั้งที่บ้าน ปากภูนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดเลยเรานี่เองนะครับ ตัวนี้ใช้แผงโมโนนะครับ ทั้งหมด4แผงด้วยกันนะครับโมโน370วัตต์นะครับ นี่ครับ LV Top Sun ครับ วันนี้นะครับ เป็นเหมือนเดิมนะครับ สำหรับร้านเมืองเลยโซล่าเซลล์นะครับ แดดไม่มีนะครับแสงแดด น้อยมากนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู น้ำกันนะครับ นี่ครับ น้ำออกมาไม่เต็มท่อนะครับ ดูแสงแดดนะครับ นี่ครับ ไม่มีแสงแดดครับมีนิดเดียวครับแต่น้ำก็ยังไหลนะครับ เป็นแผงโมโนนะครับ370วัตต์ ทั้งหมด4แผงด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ นี่ครับ สายฟงสายไฟนะครับเก็บให้เรียบร้อยหมดนะครับ ตู้ control นะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยอีกเช่นเคยมีรางเก็บสายไฟนะครับกาวลงดินนะครับลงให้เรียบร้อยนะครับ สายปั๊มนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกค้า เอาลอยขึ้นข้างบนนะครับกลัวเรื่องของวัวเหยียบนะครับ ไกลเหมือนกันครับ13 เมตรครับ นะครับ แสงแดดไม่มีนะครับ ปริมาณน้ำที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เช่นเคยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านเมืองเลยโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์นะครับเบอร์โทรนะครับ 0973139918 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ